การทำความสะอาดโรงงานอุตสาหกรรมในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันนี้ ทำให้ที่นี่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ทีมข่าว Voice TV ได้เข้าไปสำรวจโรงงานของบริษัท เอ็ม เอ็ม ไอ Precision Forming ประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ฮาร์ดดิสก์ส่งออก โดยเครื่องจักรหนักของโรงงานแห่งนี้เสียหายเกือบทั้งหมด แม้จะหยุดการผลิตมาเป็นเวลากว่า สาม เดือน แต่ก็ยังคงมีคนงานเข้ามาทำความสะอาดรั้ว ผนัง พื้นซีเมนต์ และล้างอุปกรณ์การผลิตบางส่วน ที่ยังคงเหลือรอดอยู่จนถึงทุกวันนี้ นับตั้งแต่น้ำลด ด้านโรงงานผลิตส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ อะไหล่ และชิ้นส่วนของเครื่องรับส่งโทรทัศน์ บริษัทฮิตาชิเมทัลประเทศไทย ซึ่งมีแรงงานประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ คน ได้เรียกพนักงานมาทั้งหมด เพื่อแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับความคืบหน้าในการฟื้นฟูโรงงาน ซึ่งทางโรงงานจะย้ายฐานการผลิตชั่วคราวไปยังบริษัทฮิตาชิคอมเพรสเซอร์ประเทศไทย ที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเดียวกัน จนกว่าการฟื้นฟูจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ และสามารถดำเนินการผลิตได้ต่อไปภายในกลางปีหน้า ทั้งนี้บริษัทยังได้จ่ายเงินเดือนแก่พนักงานติดต่อกันมาโดยตลอดในช่วงน้ำท่วม ในอัตราร้อยละเจ็ดสิบห้าของเงินเดือน เพื่อไม่ให้พนักงานขาดรายได้เลี้ยงชีพในระหว่างหยุดการผลิตชั่วคราว เมื่อมีหลายโรงงานที่กำลังเข้าสู่สภาวะฟื้นฟู ก็มีอีกหลายโรงงานที่ยังคงปิดตาย มีแต่เพียงผ้าใบสีฟ้าที่ปิดคลุมกำแพงรั้วเอาไว้เท่านั้น ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่ากำลังการผลิตของนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ยังต้องใช้เวลาอีกระยะยาวกว่าการผลิตทั้งหมดจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งก็ย่อมส่งผลถึงวัตถุดิบที่เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่จะไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดอย่างแน่นอน